ที่จังหวัดชัยนาทครับมีการจัดอบรมให้แก่ข้าราชการ แล้วก็บุคลากรภาครัฐนะครับตามโครงการเสริมสร้างความรู้ด้านการป้องกัน และปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบประจำปีงบประมาณ 2564 ครับ คุณสมบูรณ์สิริเวชนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทนะครับเป็นประธานเปิดการอบรมนะครับโครงการเสริมสร้างความรู้ด้านการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ ให้แก่ข้าราชการและบุคลากรภาครัฐของจังหวัดชัยนาท การอบรมดังกล่าวนะครับเป็นการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจให้ข้าราชการและก็เจ้าหน้าที่ของรัฐเข้าใจตัวบทกฎหมาย เพื่อป้องกันการทุจริตนะฮะอาทิเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อน เรื่องหลักธรรมาภิบาล ซึ่งข้าราชการและเจ้าหน้าที่จะได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความถูกต้องมีจิตสำนึก มีความซื่อสัตย์สุจริต ตรวจสอบได้และเกิดธรรมาภิบาลของทุกภาคส่วนอย่างเป็นรูปธรรม สอดคล้องตามประเด็นหลักชัยนาทจังหวัดสะอาดสังคมเป็นสุขนะครับที่เน้นการบริหารของภาคราชการที่ต้องมีความสะอาดโปร่งใสเป็นธรรมตรวจสอบได้และมีประสิทธิภาพ เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนชาวชัยนาทนะครับแม่